บทที่ สิบเจ็ด บุคลิกภาพและการเติบโตของตัวตน ตัวตนที่เราสร้างเอง ในโลกนี้ไม่มีใครที่เหมือนเราอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครที่มีเรื่องเล่าเหมือนเรา ไม่มีใครที่มีหัวใจแบบเรา ไม่มีใครผ่านความเจ็บปวดมาเหมือนเรา และไม่มีใครรักเราในแบบที่เรารักได้เหมือนตัวเราเอง ตัวเราคืองานศิลปะเพียงชิ้นเดียวที่กำลังถูกสร้างขึ้นทุกวัน และเต็มไปด้วยสีสันที่เราสะสมมาตลอดชีวิต เบตส์เรียกตัวตนนี้ว่า personality หรือการแสดงออกภายนอก และ character คือโครงสร้างภายในของจิต ทั้งสองอย่างคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นเรา ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ไม่มีใครปลอมแปลงได้ และไม่มีใครพรากมันไปจากเราได้ personality หรือบุคลิกภาพ คือภาพที่โลกเห็น ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางน้ำเสียง สายตา ท่าทาง การพูด การยิ้ม พลังงานที่เราส่งออก หรือเหมือนกับปกหนังสือที่ทำให้โลกอ่านเรา ส่วน character หรืออุปนิสัย ก็คือตัวตนลึกๆของเรา นั่นคือภาพที่ใจเราเห็น คือสิ่งที่อยู่ข้างใน เช่น ทัศนคติ ค่านิยม ความซื่อสัตย์ ความอดทน น้ำใจ การตัดสิน เป็นเหมือนกับเนื้อหนังสือที่บอกว่าเราคือใครจริงๆ บุคลิกภาพนั้นดึงดูดคน แต่อุปนิสัยนั้นทำให้คนอยู่กับเราได้ บุคลิกภาพจะพาเราออกสู่โลกกว้าง ในขณะที่อุปนิสัยของเราคือสิ่งที่พาเราผ่านทุกวิกฤตในชีวิตได้ อุปนิสัยถูกสร้างจากสิ่งเล็กๆที่ทำซ้ำทุกๆวัน เช่นการมีความรับผิดชอบ การตรงต่อเวลา การซื่อสัตย์กับสิ่งเล็กน้อย การรักษาคำพูด การควบคุมอารมณ์ การเลือกสิ่งที่ถูกแม้ไม่มีใครเห็น การไม่ปล่อยตัวเองง่ายๆ สิ่งเล็กๆเหล่านี้รวมเป็นอุปนิสัยที่สวยงามแบบที่เงินก็ซื้อไม่ได้ ส่วนบุคลิกภาพนั้นก็เป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ ไม่ใช่สิ่งตายตัว บุคลิกภาพไม่ใช่เรื่องที่ว่า ถ้านิสัยเป็นแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ไปตลอด แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างใหม่ได้เสมอ เช่น ความนุ่มนวลเวลาใช้คำพูด เราสามารถฝึกพูดจาให้นุ่มนวลได้ หรือจะเป็นการฝึกการมองตาคน การพูดให้ช้า พูดให้ชัด ความสงบในท่าทาง รอยยิ้ม การฟัง พลังงานที่เราส่งออกเมื่ออยู่ใกล้คนอื่น และมันสามารถพัฒนาได้ด้วยการฝึกการมีสติ และการฝึกนิสัยทางการสื่อสาร ตัวตนของเราถูกสร้างจากสี่สิ่งสำคัญคือ หนึ่ง กรรมพันธุ์ สิ่งที่เราติดมาโดยธรรมชาติ เช่น อารมณ์พื้นฐานหรือพลังงานบางอย่าง สอง สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัว พื้นที่ที่เราอยู่ วิธีที่คนปฏิบัติต่อเรา ประสบการณ์ในวัยเด็ก สาม การฝึกฝนและนิสัย สิ่งที่เราตั้งใจฝึก การควบคุมอารมณ์ การตัดสินใจ การเปลี่ยนนิสัย สี่ ตัวเลือกของเราเอง สิ่งนี้สำคัญที่สุดค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเราคือผลลัพธ์ของการเลือกที่เราทำซ้ำๆ การมีอุปนิสัยที่แข็งแรง ชีวิตของเราก็แข็งแรงไปด้วย คนที่ตัวตนลึกๆเป็นคนเข้มแข็ง คือคนที่ผ่านชีวิตได้ดี แม้ล้มก็ลุกได้ง่าย แม้เสียใจแต่ไม่แตกสลาย แม้พลาดก็เริ่มใหม่ แม้ถูกปฏิเสธก็ยังไปต่อได้เสมอ เพราะอุปนิสัยนั้นเป็นเหมือนรากต้นไม้ ถ้ารากลึก ลมแรงแค่ไหนต้นไม้ก็ยังยืนได้ และอุปนิสัยลึกๆของเรามาจาก ความพยายามที่ไม่มีใครรู้ ความซื่อสัตย์ที่ไม่มีใครเห็น น้ำตาที่ถูกซ่อนเอาไว้ และความตั้งใจที่เราไม่เคยประกาศกับใคร วิธีเสริมสร้างบุคลิกภาพและอุปนิสัยให้เติบโตอย่างงดงาม หนึ่งคือรู้ว่าเราคือใคร และอยากเป็นใคร วิธีการก็คือให้เราเขียนตัวเองในอนาคตแบบละเอียด เพราะจิตจะสร้างภาพนั้นให้กลายเป็นความจริง สอง รักษาคำพูด แม้เรื่องเล็กๆ นี่คือแกนหลักของการสร้างอุปนิสัย สาม ฝึกพูดให้ช้าแต่ชัด ตั้งใจฟัง สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีบุคลิกที่ดูมีพลังและน่าเชื่อถือ สี่ อยู่กับคนแบบที่เราอยากเป็นบ่อยๆ พลังของเขาจะซึมเข้าสู่เราโดยไม่รู้ตัว ห้า ทำดีต่อคนที่ไม่มีผลประโยชน์อะไรต่อเรา หก รักษาสิ่งเล็กๆให้เรียบร้อย เช่นการเก็บเตียงหลังตื่นนอน เก็บโต๊ะให้สะอาด ใช้คำพูดที่ดี สิ่งเหล่านี้จะเพิ่มพลังคุณภาพชีวิตอย่างมหาศาล เจ็ด ทำตัวเองให้น่าเคารพ ทั้งต่อคนอื่นและต่อตัวเราเอง ตัวตนที่แท้จริงคือสิ่งที่เราทำในวันที่ไม่มีใครเห็น ตัวตนไม่ใช่สิ่งที่เราบอกใคร แต่คือสิ่งที่เราทำในวันที่เราอยู่ลำพัง ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ความอดทน ความไม่ยอมแพ้ ความเมตตา ความอ่อนโยนกับตัวเอง ทั้งหมดเหล่านี้รวมกันเป็นคุณค่าของเราที่ไม่มีวันจางหายไป